สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาวาดรูป แต่ว่าวันเนี้ย เย็นอยู่ แล้ววันเนี้ยเราจะมาวาดรูป
รูปอะไรอ่ะ
การ์ตูนแคท หรือว่าปีศาจของเทรแล้วทำไมต้องออกเสียงเรือ
หืม อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ปีศาจของเทรเวอร์เฮนเดอร์สัน แต่ว่า
มา
เราจะมาดูกันว่าเราจะวาดได้ไหม
อืม
มาเริ่มเลย
อืม
โอเคการ์ตูนแคทตามสไตล์มันเลยมันเป็นหมีแมวดำ โอ้ตามชื่อเลยผีแมวดำ ผีแมวดำของเทรเวอร์เฮนเดอร์สัน
นี่คือข้อมูลในการเซ็นสัญญาในการให้ฝึกอบรมสมอง
เรียกว่า The Lamp นะเนี่ยตาเนี่ย The Lamp
ไม่ว่าพรุ่งนี้คุณปราณจะมาสายหรือไม่มาก็ตาม
เหมือน The Lamp เลย
เธอต้องเตรียมตัวให้พร้อม
เท่าไหร่
เพื่อช่วยกู้สถานการณ์
ตอนแรกปากมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าพอเนี่ยปาก มันเบี้ยวอ่ะ
เริ่มกันหรือยัง ใช้สายตา
คลิปนี้เราจะขอระบายสีที่หลัง เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะระบายสี เดี๋ยวคลิปหน้าเราระบายสี เราค่อยระบายสี เพราะว่าไม่งั้นคลิปนี้จะนานเกินเพราะว่า น่าจะอีกนานเลย เพราะว่าผมก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะนานเท่าไหร่ และตอนนี้ดินสอผมก็หักแล้ว ท่านผู้ชมดินสอผมหักแล้วครับ ปากการ์ตูนแคท ปากการ์ตูนแคทจะเป็นอย่างนี้ ผมจะทำการ์ตูนแคทนั่งอยู่ที่ป่า นั่งอยู่ที่ป่าอย่างสบายใจเฉย การ์ตูนแคทการ์ตูนแคทการ์ตูนแคทตัวอย่างใหญ่เลย การ์ตูนแคทตัวอย่างใหญ่
สาวพจมาศ
การ์ตูนแคท
ตอนนี้เรากำลังเล่นเกมการเมืองกันอยู่ ตอนนี้คุณปราณอาจจะมีเหนือกว่าเธอทุกอย่างก็จริง แต่ถ้าวันหนึ่ง บอร์ดบริหารมีมติเห็นชอบตรงกันว่าคุณปราณขาดคุณสมบัติ เขาก็ต้องออกจากตำแหน่ง
การ์ตูนแคทนั่งท่อนไม้ที่ป่า
และคนที่พร้อมที่สุด โดดเด่นที่สุดณเวลานั้น
แต่เราจะวาดให้เหมือนไม้ที่สุดนะ เดี๋ยวเราวาดสีด้วยโอเค ตอนนี้ท่านผู้ชม
ถ้าเธอคิดแค่นั้น คุณก็จะได้แค่นั้น
การ์ตูนแคทหลายขนาดจัง
คุณสืบทอดที่ฉันก็เป็นแค่ร่างทรง ถ้าเธอเชื่อฟังพี่ เธอก็จะไปด้วยกัน
อีกไม่กี่คลิปก็จะได้ไม่ต้องทำคลิปตัวเองแล้ว
ทำไม
การ์ตูนแคทไม่ต้องห่วง คือแม้เราจะบิดเบี้ยวยังไงมันก็ดี เพราะว่าแม้มือมันเล็ก เพราะว่าการ์ตูนแคทมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนรูปร่างได้ตามจินตนาการของมัน มือมันเล็ก มือมันใหญ่แล้วก็ช่าง มัน มือมันการ์ตูนแคท คือผมนี่เน้นแบบนี้มาก คือเน้นชอบให้การ์ตูนแคทเนี่ย คือผมเน้นการ์ตูนแคทมาก อีกไม่นานเดี๋ยวผมวาดการ์ตูนแคทอีก โอเค เดี๋ยวเราวาดพุ่มไม้เพิ่ม มันจะได้ดูเหมือนปลาหน่อย มันจะได้ดูเหมือนปลา วาดต้นไม้ด้วย บางคลิปอาจจะมีคนมา ก็ได้ ดูต้นไม้ วาดต้นไม้กัน จุ๊บ จุ๊บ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  โอ้โห จะระบายสีไหวไหมเนี่ย ไม่ได้ระบายสีแล้ว
<laughs>
โอเค ไม้อะไรนะ
ตัวอะไรหญ้า
การ์ตูนแคท
อืม
นี่นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการ์ตูนแคทนะครับ
อืมเก่งครับ
คือแบบผมงงการ์ตูนแคทไปนั่งกินเหรอหรือว่ามันกินหรือว่ามันกินหรือว่าคนกลัวมันเลยก็หนีไปแล้วเพราะว่าด้วยความที่มันไม่มีเลือดติดตัวการ์ตูนแคทเลย
มีเลือดด้วย
ที่จริงการ์ตูนแคทเนี่ยถ้ามันกินใครมันอาจจะมีเลือดก็ได้
อืม โอเคผลงานเสร็จสิ้นอาถ่ายคือ โอเคเอาถ่ายรูปคู่กันดิกับการ์ตูนแคท โอเคครับ
รูปการ์ตูนแคท
เสร็จแล้ว บ๊ายบาย
ก็จบเป็นไงครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปวาดรูปอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ รอคลิปใหม่
โอเคครับ
เตรียมดาบไปสู้กัน ไปสู้กับการ์ตูนแคทก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย